กราบสวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนนะครับ กระผมนายสุวิวัฒน์พลอินทร์เป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับเก้า ละครเรื่องนี้เป็นการถ่ายทอดวีรกรรมของบรรพบุรุษของชาวไทย ที่แสดงความกล้าหาญและสามัคคีในการออกสู้รบกับพม่า เพื่อปกป้องประเทศชาติ และต่อจากนี้ไปจะขอนำเสนอละครในท้องเรื่องบางระจัน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหก พระเจ้ามังระเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พม่า พระองค์เริ่มต้นรัชกาลด้วยการปราบกบฏในแว่นแคว้นต่างๆ แต่เพราะการช่วยเหลือของอยุธยาที่มีต่อหัวเมืองของพม่า กลับเป็นการส่งเสริมให้แคว้นหัวเมืองต่างๆ กระด้างกระเดื่อง และคิดแข็งข้อกับพม่า ด้วยเหตุนี้พระเจ้ามังระจึงจำเป็นต้องตีราชอาณาจักรอยุธยาแตกสลายให้จงได้ ล่วงเข้าปีการมพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พระเจ้ามังระทรงจัดทัพเป็นเส้นทางใหญ่ มังมหานรธาคุมทัพแสนตีทางฝั่งตะวันตก อีกฝั่งเนเมียวสีหบดีคุมทัพอีกแสนหนึ่งตีไล่จากทางเหนือเรื่อยลงมา หากแต่ครานั้นเนเมียวสีหบดีไม่สามารถนำทัพพระนกรุงศรีอยุธยาได้ตามเป้าหมาย กลับต้องติดขัดอยู่กับหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเพียงชาวบ้านสามัญเพียงหยิบมือ ที่นำกำลังดักซุ่มโจมตีทัพพม่า เนื่องเนเมียวสีหบดีจึงต้องส่งแม่ทัพคุมกำลังมาปราบปราม แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับไปทุกคน จนเป็นที่กล่าวขานกันไปทั่วถึงความหาญกล้าของหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ บางระจัน ในป่าชาวบ้านบางระจันจำนวนหนึ่งดักซุ่มเพื่อโจมตีพม่า ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด
แท่นพม่ามาแล้ว พวกมึงจะไปกลัวอะไรกัน รบทุกครั้งก็มีแต่ชนะ เห็นแค่ครั้งนี้พวกมึงต้องชนะอีกครั้งหนึ่ง
ทัพพม่าจำนวนหนึ่งเดินผ่านทางที่ชาวบ้านบางระจันดักซุ่ม และเกิดการสู้รบ หลังจากสู้รบเสร็จ พ่อแท่นได้รับบาดเจ็บ ทหารพม่าก็ได้ยกทัพกลับไป
แค่จับลุกจับนั่ง ข้าก็ต้องยังมีคนลากไป ท่านอย่าพูดอย่างนี้เลย เห็นทีศึกคราวหน้า กูรู้ดี พวกมึงคงหาคนมาแทนกู
มีอ้ายคนหนึ่ง มันชังพม่ายิ่งนัก มันไม่ได้ขามว่าตัวมันไม่มีเงาหัว กูรู้ได้ มันเคยเป็นลูกบ้านเขานางบัว
แล้วนายอินกับนายเมืองก็ได้ไปตามนายจันหนวดเขี้ยว
มึงหรือไอ้จัน
ใช่ กูคือจันหนวดเขี้ยว กูมีเรื่องให้ช่วยหน่อย ตามกูมา
ดีเหลือเกินที่มึงมาที่นี่
กูก็ดีใจที่ได้มาเยือนบ้านนี้
อ่ะ นี่ข้าวเปียกของหลวงพ่อ
เออ กูอยากฝากหลวงพ่อนะ
ดีงั้นไปหาหลวงพ่อกัน
หลังจากไปปะกับหลวงพ่อ แล้วก็ออกมาปะกับพ่อแท่นพอดี
พ่อแท่น นี่ไอ้จัน ไอ้จัน กูมีเรื่องจะพูดกับมึงต่อหน้าทุกคนในที่นี้ หลวงพ่อเล่าเรื่องมึงให้กูฟังว่า มึงเป็นคนพิลึก และยิ่งกูเป็นเยี่ยงนี้ด้วย ยิ่งทำให้บางระจันขาดแกนหลักสำคัญ
ในเมื่อพ่อแท่นไว้วางใจข้าได้ขนาดนี้แล้ว ข้าก็อาจขัดดอก
อ้ายจันมึงจะพึงเดินยามเยี่ยงไร
แล้วแต่มึงเห็นสมควรเถิด
นายจันเดินมาเจอนายทองเหม็นอยู่ข้างทาง
นี่เป็นนักรบเองที่นี่มีฝีมือกล้าหาญยิ่งนักแต่เป็นคนพิลึกชอบออกนอกค่ายเพียงผู้เดียวและฆ่าพม่าตายเป็นเบือ
พวกมึงช่วยลากมันไปไว้ที่ค่ายเถิด
จากนั้นชาวบ้านได้ส่งตัวแทนไปขอปืนใหญ่ที่พระนคร
กรุงศรีอยุธยาไม่ให้ปืนใหญ่กับเรา ทางกรุงศรีไม่ให้ปืนใหญ่กับพวกเรา และให้ความช่วยเหลือสิ่งใดเลย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว แต่ตอนนี้ต้องพึ่งตัวเอง เหมือนพม่าแต่ก่อนแล้วเหรอวะ
แดงอ่อนเรากูตกใจหมดเลย มึงตามกูมาด้วยเหตุใด
เหตุใดพวกกรุงศรีจึงไม่ให้ปืนใหญ่แก่เรา
ทางกรุงศรีอ้างว่าหากค่ายระฆังแตก พม่าจะนำปืนใหญ่ไปโจมตีอยุธยาต่อไป มึงคิดอย่างไรอยู่
มึงรับปากกูก่อนว่ามึงจะไม่บอกผู้ใด
กูรับปาก
กูมาขอมึงฝึกดาบ
ไหนมึงว่ากูไม่มีฝีมือไง เหตุใดวันนี้จึงกลับคำเล่า
มึงจะสอนหรือไม่สอน
มึงเอ่ยคำหวานมากูก่อน และนี่คืออ้ายเมืองจ๋า
อ้ายเมืองสา โอ๊ย พูดแล้วขนลุก ไม่ฝึกก็ได้วะ
ข้อมือยังเล็กนัก มือก็นิ่มราวกับหุ่นเหล็ก จะมีแรงสับดาบได้กระไร อยู่ที่ครัวคอยหุงหาข้าวปลาดีกว่า
อย่าดูแคลนชายหนุ่มเยี่ยงกูอ้ายเมือง
กูไม่ย้ำมึงเล่นดอก
กูจะทำให้มึงรู้ว่าหญิงเยี่ยงกูแหละก็ออกเป็นผู้หญิงไม่แพ้ผู้ชายเยี่ยงมึง
นายทองเหม็นวิ่งมาสมทบกับพวกไอ้เมืองและไอ้อิน
มึงมานี่ด้วยอย่างไร
เราจะมาไม่ได้ ว่ากันถึงได้
กูไปฝากกับพม่ามา พวกมันมาพร้อมกับพาเชลยกรุงมาด้วย ผ่านมาทางโคกทุ่งถัดไปนี่เอง
ทำเยี่ยงไรกันดีข้าก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จ
อ่ะอีไงเมือง มึงไปทางโน้น ที่เหลือตามกูมา
หลังจากนั้นพม่าก็ต้อนเชลยเดินไปเรื่อยๆ และมีเชลยคนหนึ่ง หกล้มด้วยความอ่อนแรง พวกพม่าจึงเฆี่ยนตีเชลยไทยอย่างรุนแรง ฝ่ายไทยทนทนไม่ได้ จึงออกฆ่าฟันทหารพม่าด้วยความโกรธแค้น หลังจากเสร็จศึก ก็นำตัวกลับค่ายระจัน แต่ไอ้อิกตาและนายจันแค้นไอ้ทองเหม็นที่วู่วามเกินเหตุ จึงสั่งให้ไอ้ทองแสงใหญ่จับไอ้ทองเหม็นไปขัง
มึงจับมันไว้ที่ค่ายเถิด
ไอ้อินพาทหารพวกหนึ่งที่มีความคิดเห็นเดียวกับตน และทิ้งเวรยามออกเดินทางไปค่ายวิเศษชัยชาญ เพื่อสู้รบกับพม่า และในขณะเดียวกัน ทางทัพพม่าก็ส่งคนจำนวนหนึ่งมาสู้กับคนไทย ทำให้ทหารพม่าและทหารไทยต้องปะทะกันอย่างรุนแรง โดยทหารพม่าได้ใช้วิธีการปลอมตัวเพื่อจะเข้าไปโจมตีชาวบ้าน ในค่ายระจัน เหตุการณ์เยื้องหน้าค่ายบางระจัน มีกองทัพพม่าจำนวนหนึ่งเดินทางมาหน้าค่าย
พวกมึงมาที่นี่ด้วยเหตุอันใด
กูจะมาสมทบกับชาวบ้านบางระจัน เพื่อช่วยสู้ศึกกับพม่า
ดี งั้นกูไปเดินดงก่อน
หลังจากนั้นนายทองแสงใหญ่ก็เดินตรวจตากองทัพด้านหลัง และพม่าที่ปลอมตัวอยู่ก็แสดงตัวออกมา แล้วบุกเข้าไปในหมู่บ้านบางระจัน แล้วฆ่าผู้คนตายหมด ไอ้จันมาเห็นเหตุการณ์รู้สึกโกรธไอ้อินก็เข้ามาพอดี
มึงกับกูได้ไหมเหตุใดพวกพม่าจึงผ่านมายามมึงมาได้
ทำไมมึงเป็นมึงคิดว่าไอ้อินเป็นคนผิดเยี่ยงนี้ ไม่เห็นว่าไอ้อินบาดเจ็บจากการสู้รบ
กูผิดเอง กูทิ้งเวรยามพาพวกพม่า ไปฆ่าพวกพม่าที่ค่ายวิเศษชัยชาญ ผิดการนี้เกินอภัยแล้ว แล้วแต่มึงจะคิดโทษกูเถิดไอ้กัน
เอาเถอะนะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว การจะทำคราวหลัง เจ้าคิดอ่านก่อนก็ได้
ชาวบ้านต่างระดมโจรคนที่เหลืออยู่ เตรียมตัวออกรบสู้ศึกกับพม่า ชาวบ้านนำปืนใหญ่ขึ้นตั้งที่ป้อมบนกำแพงค่าย พม่ายกทัพมาโดยการติดหัวชาวบ้านเสียบประจาน ทำให้ทุกคนตกใจ เสียขวัญ และคิดแค้นพม่ามาก หลังจากนั้นพ่อแท่นได้สั่งยิงปืนใหญ่ ทุกคนพร้อมเฮ
ทหาร ยิง
นายจันหนวดเขี้ยวถึงนำทัพสู้รบ
ฆ่ามัน
นายทองเหม็น นายอินและนายเมืองต่างรบกับพม่า และพ่อแท่นได้ยิงปืนใส่อีกหนึ่งครั้ง ทำให้ปืนแตกพ่อแท่นตาย นายทองแสงใหญ่ถูกนายตองยิงที่กระบาลตาย นายทองเหม็นโดนพม่ารุมใช้ค้อนทุบตาย นายอินโดนฟันตายพร้อมกับขา นายเมืองโดนพม่าฟันตายพร้อมโดนหอกแทงทะลุทั้งแตงอ่อนและไอ้เมือง และทุกคนก็ได้ตายจนหมดสิ้น เหลือนายจันแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งได้เดินฝ่าทัพพม่าไม่เกรงกลัว แต่ในที่สุดก็ถูกธนูยิงตาย
แม้มีเพียงหยิบมือ แต่ก็ไม่อาจถอยหนีศัตรู ย่อมสู้ตายคาแผ่นดินเกิด หัวใจพวกมันช่างกล้าหาญนัก หากมีหัวใจเยี่ยงคนบางระจัน ศึกที่กรุงศรี ก็ไม่อาจมีชัยได้ง่ายดายนัก